เรียบร้อยครับ ไดสตาร์ทของผม ฟันหลอไปแล้ว หลังจากได้สู้กันมา เฟืองบิ่นไปสามนะครับ มีฟันหักเนี่ยนะ นี่เฟืองอันนี้คือเฟืองที่เขาแถมมากับตัวนี้นะ แถมมาหนึ่งตัวแล้วผมซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ซื้อพร้อมกับวันเวย์ และอีกตัวก็เป็นตัวนี้ อันนี้ตัวเดิมนะครับ น่าจะเป็นตัวเดิม ก็เรียบร้อยครับ ใส่กับแคร้งไดใส่กับแคร้ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่ปัญหาที่เจอใส่กับแคร้ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็คือว่ารูเนี่ยน็อตตัวเนี้ยมันไม่ตรงครับ เลยต้องคว้านนิดหนึ่งเพื่อนๆเห็นนะว่ารูตรงนี้จะใหญ่กว่านะครับ เนี่ย แต่ตัวไดแรงดีอยู่ครับ แรงใช้ได้เลยครับ แต่เสียดายนะครับ โอ้โห มันเป็นตอนตีกลับนะครับ วันเวแต่งก็ใส่แล้วนะครับ ยกชุดเลยนะครับ ทั้งวันเวแต่งทั้งเฟืองทั้งไดนะครับ เป็นของค่ายเดียวกันเลยนะครับ ก็แก้ปัญหายังไงดีครับ ช่วยเหลือหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะส่งไดไปทำฟันใหม่ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเฟืองนี้เป็นเฟืองโตนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะหายไหมอ่ะโอเคครับ ก็มีเท่านี้ครับสำหรับรถลูกหกชักห้า ปวดหัวเลยครับ